ทุกคนตอนนี้ EP หนึ่งยังไม่จบนะ
สี่ปีที่
เมื่อกี้เผลอไปกดโดนค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ อี พี ยังไม่จบนะ ทุกคนยังไม่จบไม่จบนะ ยังไม่จบ
เป็นห่วงลูก
ไฟข้างบน
เอารักแมวมาก
ทำแบบไหนดีทุกคน
แมว แก รักมากแกก็ไม่อยากให้ไปติดเชื้อ
ปัมปัมพาเซเซ
เวลาแมวจะได้สะอาด
วานาไฮนามิทัช
ตัวแกคือไม่ลงแล้วคือแล้วไม่ได้หลับได้นอนที่ห่วงมาก ร้องเลยไม่
มีตั้งสามดวงเลยนะ
แกก็ไม่ได้นอนแกไม่ได้พักผ่อน
แต่พี่ว่าลิงแบบนี้มันไม่สวยอะ
เออคือฟังแล้วมันก็
คิดว่าน่าจะต้องเอาไว้หน้าโรงรถอะแบบเนี้ย
ก็น่าเห็นใจ นะฮะเพียงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอไปทำแบบนี้ ก็เป็นคดีนะครับตำรวจแจ้งข้อหาหนักเลยนะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายกลายเป็นว่า ฆ่าภรรยาตัวเองตายไปแล้ว ไม่ต้องมีพันธะที่ต้องดูแลเอาใจใส่กันแล้วแต่ตัวเองเนี่ยกลับต้องไปติดคุกตอนแก่
ค่ะ
อืม
บางทีอารมณ์วูบเดียวเลยนะคะก็กลาย
ครับ
โอเคพอติดเรียบร้อยใช่ไหมก็ต้องมาทาสี
เป็นการซ้ำเติมปัญหาให้หนักกว่าเดิมนะคะแสดงความเสียใจด้วยมากๆนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจหลายๆครอบครัวนะที่อาจจะอยู่ในภาวะนี้ที่ต้องดูแลผู้ป่วยต่างๆหรือคนเฒ่าคนแก่เนี่ยคนดูแลเนี่ยบางทีก็หนักแล้วก็เห้นื่อย
สีอะไรดีคุณ รู้ว่ามันสีแบบส ม
มันเครียดจริงๆ
แต่อย่าเลือกวิธีนี้
ๆเอาสีส้มไหม
อืมใช่ฮะ
นะคะอ่ะพูดถึงผู้ที่เปราะบางต้องดูแลมาดูคุณตาอายุ
สีส้มแบบเนี้ย
แปดสิบสอง ปี คนนี้แกเป็นอดีตตำรวจตระเวนชายแดน ตาก็มองไม่เห็นนะคะ แต่ที่ซ้อนท้ายไปเนี่ยหนุ่มพลเมืองดีมาเจอเอาตามายืนทำอะไรตรงนี้
ครับ
ถูกแท็กซี่เอามาปล่อยทิ้งไว้ทั้งๆที่คุณตากำลังจะเดินทางไปโรงพยาบาลหนึ่ง
เอ้า เออ
เอามาปล่อยทิ้งไว้อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ พลเมืองดีก็เลยเข้าไปช่วยเหลือ ชาวเน็ตโพสต์แล้วก็เข้ามาแชร์เรื่องนี้กันเยอะมากๆเลยนะคะ ระบุข้อมูลว่าคุณตาที่เราเห็นเนี่ยแกเป็นอดีตข้าราชการตำรวจนะคะ ตามองไม่เห็นทั้งสองข้าง คนขับรถแท็กซี่เอามาทิ้งที่โรงพยาบาลไทรน้อยค่ะ ทั้งๆที่จริงๆเนี่ยคุณตาจะไปโรงพยาบาลชลประทาน พลเมืองดีก็เลยพาแกซ้อนรถไปส่งที่โรงพยาบาลชลประทาน แล้วทำตัวเหมือนลูกเหมือนหลานเลยนี่มีภาพก็คือว่าพาแกเนี่ยเข้าไปที่หอผู้ป่วยด้วย
ครับ
แล้วก็ฝากต่อว่าใครเป็นญาติพี่น้องช่วยมารับคุณตาด้วยนะ พลเมืองดีก็มาส่งให้แล้วก็พาหาหมอแล้วนะคะ จากนั้นก็มีคนมาชื่นชมเจ้าของโพสต์เยอะมาก และแน่นอนก็มาตำหนิคนขับแท็กซี่กันเยอะเลยนี่นะ
ครับ
สุดยอดเลยขอชื่นชมนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือหลายท่านบอกว่านี่แหละแท็กซี่เป็นแบบนี้ คนถึงไปนั่งแกร็บ
เออ
อืม
อ่ามันมีประเด็นอยู่พอดีนะฮะ
เนี่ยอันนี้นะแบบนี้นะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เหมารวมหรอก
เออใช่ใช่นะแท็กซี่ดีๆก็มีอีกเยอะนะเราก็พูดกันอยู่เสมอนะครับทีนี้นักข่าวสำนักข่าวนิวของเราก็เลยลงไปเปิดใจผู้ชายที่ช่วยคุณตาที่ตาบอดนะฮะนี่ดูโฉมหน้ากันหน่อยคุณพงการเละเซนอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับเป็นชาวบ้านในอำเภอไทรน้อยนนทบุรีซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเจ็ดโมงเช้าวันที่สามสิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ขณะที่ขี่มอเตอร์ไซ ไปส่งภรรยาทำงาน ซึ่งบริษัทเนี่ยอยู่ไม่ห่างจากโรงพยาบาลไทรน้อยมากนะ ก็พบเห็นคุณตาอายุ แปดสิบสอง ปีคนนี้เดินอยู่บริเวณถนนแถวแถวหน้าโรงพยาบาลไทรน้อย
บัวบิด
พอเขาส่งภรรยาเสร็จ
นี
ก็เลยรีบขี่มอ่เตอร์ไซค์กลับมาหา
บัวไทยดาบี
ปรากฏวันนั้นคุณตาเดินไปประมาณห้าโลแล้ว
ค่ะ
ใช้ไม้เท้าเดินเลาะไปตามถนนแบบนั้นน่ะ
บัว
คุณพงการก็เลยรีบเข้าไปถามว่าตา
บัวไปแกะไม่ได้บัวแกะไม่ได้
ตาจะไปไหน ปรากฏคุณตาตอบกลับมาว่าจะเดินกลับบ้าน
แกะได้ไม่ได้แกะได้ไม่ได้
ตอนแรกจะไปโรงพยาบาลชลประทาน
ได้ ให้มามีแกะ
แต่แท็กซี่มาส่งที่โรงพยาบาลไทรน้อยคุณพงการก็เลยบอกโอ้ยตามันคนละทางกันแล้วโรงพยาบาลชลประทานมันอยู่ปากเกร็ดนู่น
ค่ะ
ไม่กิน
พอถามเอาแล้วคุณตามีเงินค่ารถไหมเนี่ย
ไม่กิน
เออจะกลับไปเนี่ยได้เปล่าปรากฏคุณตาบอกมีร้อยเดียว
ไหนข้าวไม่กินเอาไปเก็บ
โอ้โห
คุณพงการก็เลยบอกเอาอย่างนี้คุณตา
มันเป็นของแม่เอาไปเก็บ
คุณตาเก็บเงินไว้นะแล้วซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ผมเลยเดี๋ยวผมพาไปส่งที่โรงพยาบาลชลประทานเองฮะ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าขี่รถกันไปไกลอย่างที่บอกเลยนะคะทีนี้คุณพงการบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นตัวของท่านเนี่ยมีอาการตัวสั่นเหงื่อเต็มหลังเลยหูก็ไม่ค่อยได้ยินต้องพูดดังๆตาเนี่ยเป็นต้อมองไม่เห็นทั้งสองข้างแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นบอดสนิท
ไม่กินแล้วเก็บ
ครับ
มองอะไรเนี่ยเป็นฝ้าไปหมดนะคะทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลชลประทานก็เลยไปช่วยยื่นเอกสารตรวจสอบข้อมูลถึงได้ทราบว่าแท้ที่จริงตัวท่านเนี่ยเคยรับราชการเป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะคะซึ่งตัวคุณตาเองเนี่ยตอนแรกก็ยังไม่ไว้ใจนะมาถึงแน่แล้วหรือเปล่าเป็นโรงพยาบาลชลประทานจริงไหมนะคะจนต้องมีการให้ทหารที่เขาเดินผ่านมาอธิบายว่าที่นี่ที่ไหนแกถึงยอมเข้ารับการรักษาและพอได้บัตรคิวเนี่ยความรอบคอบของคุณพงการน่ะเขียนเอาไว้ที่หลังบัตรคิวด้วยว่าผู้ป่วยท่านนี้โดนแท็กซี่ทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลไทรน้อยนะพร้อมให้เบอร์ติดต่อของทางโรงพยาบาลเอาไว้ก่อนที่ตัวเองจะกลับบ้านนะคะแล้วก็มองว่าคนขับแท็กซี่ที่ทิ้งตัวคุณตาเนี่ยใจร้ายมากๆเลยไม่ควรทำแบบนี้อีกด้านหนึ่งฝากถึงครอบครัวให้ดูแลคุณตาให้ดีกว่านี้ด้วยค่ะ
เสียสี่สิบสี่อะ
ว่าแท็กซี่ใจร้ายเกินไปทิ้งคนแก่แล้วก็คือแบบมันน่าสงสารแกมากคือแกแกแกมองไม่เห็นด้วยแล้วก็แกหูไม่ดีด้วยคือถ้าถ้าถ้า
เอาแล้วตีบัวทำไม บัวจะฟ้องแม่
ถ้าใส่ใจแกหน่อยแกก็พาไปแกมีค่ารถอยู่นะ
จะฟ้องแม่
มาคนเดียวลูกหลาน บางคนเขาเขาว่าลูกแกส่งเรียนจบหมดนะแล้วก็ ไปทำงานราชการได้ดีกันหมดไม่ไม่ไม่เฉพาะแกนะแต่ผมผมผมก็เศร้าใจอยู่
เอ้ยผู้ดู
โอ้โหฟังจากพลเมืองดีลูกหลานไม่ใช่ไม่มีนะ
สวยไง
ครับ
ส่งจนเรียนจบทำงานราชการกันดีๆแต่อันนี้เดี๋ยวให้ความเป็นธรรมนะว่าเอาทางครอบครัวเผื่อจะมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งมาชี้แจงนะคะแล้วก็ยังไงฝากช่วยดูแลท่านด้วยอายุแปดสิบเจ็ดเนี่ย
อืม แล้ว
โอ้โห
เก้าสิบแล้ว
แล้วตาก็ไม่ดีขา
หูก็ไม่ดี
หูก็ไม่ดีขาก็ไม่ดี
ค่ะ
นะฮะเอาฝากครอบครัวนะครับช่วยดูแลกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะฮะถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรที่มันไม่ตรงกันกับที่พลเมืองดีท่านบอกเนี่ย
โอ๊ย
มาชี้แจงมาดูแลกันนะผมเชื่อว่า ข่าวนี้มีแต่คนหวังดี
ใช่
กับคุณตาทั้งนั้นเลยนะครับอีกหนึ่งเรื่องคนที่ไม่มีเนี่ยมันคือไม่มีจริงๆนะ
ค่ะ
ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยนะน่าสงสารมากมีผู้ชายคนหนึ่งฮะอายุห้าสิบปีแล้วครับนั่งร้องไห้อยู่ริมถนนกับน้องหมาคู่ใจและมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอีกคันหนึ่งถามว่าเอาแล้วทำไมไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปล่ะน้ำมันหมดอีกฮะไปต่อไม่ได้แล้วบอกเอาแล้วเงินไปไหนหมดเนี่ยมีเงินทั้งตัวในพันแปด
อันนี้เราเลเวลยี่สิบหกนะคะ
ถูกขโมยอีกฮะ ลองฟังทางฝั่งคุณนนท์ครับ
นอนเมื่อคืนเลยเนี่ยเขาขโมยตังค์ไปหมดเลย
ใครขโมย
นอนหลับ
นี่ฮะ
สงสารมากเลยอ่ะ
อืมนี่คือนายนนท์นะฮะ
ค่ะ
อายุห้าสิบปีนี่น้องหมานั่งอยู่บนรถนี่
อันนี้นะคะเราก็
ดูอยู่ หมาคงไม่รู้เรื่องอะนะ
มันร้อน
แล้วฉันจะทำยังไงตกแต่งยังไงอะ
แต่ว่า หกเนื้อหกตัวเลยแล้วสองชีวิตเนี่ย
แล้วดู
ตกแต่งไม่เป็นเลยลงรถเนี่ย
น่ารักจังเลยตัวนี้
แบบมีที่เปลี่ยนด้วยเหรอ
ดูดิฮะ เออดูไม่มีความดุร้ายเลยแม้แต่นิดเดียว
ใช่ค่ะ
แต่รู้ตัวไหมเนี่ยว่าเจ้าของเนี่ยกำลังทุกข์ใจอย่างหนัก
และตัวเองก็จะต้องลำบากไปด้วย
ถูกไหมฮะเพราะว่าไปไหนไปกันไงเออนี่คือคุณนนท์นะฮะอายุห้าสิบปีนั่งร้องไห้อยู่ริมถนนสายในไร่วัดช้างชนตำบลเพอำเภอเมืองระยองนะครับ
ค่ะ
คืออะไรงูอะ
คือพี่นนท์เนี่ยเล่าทั้งน้ำตาเลยนะ
ขายเลยได้ไหม
ว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาจากฉะเชิงเทราเพื่อมาหางานทำที่ระยอง
ไม่เข้าใจละ โอเคเดี๋ยวเราให้เขาเอารถมามาจอดแล้วก็ตกแต่งกันเอาเอง
มาได้ประมาณสองสัปดาห์แล้ว อาศัยกางเต็นท์นอนตามที่ว่างๆแล้วปรากฏช่วงที่นอนหลับถูกคนร้ายขโมยเงินไป
เพราะข่อยสิตกแต่งบ่เป็นค่ะ ข่อยสิตกแต่ง
หนึ่งพันแปดร้อย
ลงรถบ่เป็นค่ะ
บาท
อย่างน้อยข่อยก็ตกแต่งไฟ
ทำให้ไม่มีเงินเหลือเลยแม้แต่บาทเดียว
แล้วก็
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างตระเวนหางานทำแต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดน้ำมันหมดอีก
ทาสีให้ได้นะคะ เออ ไปละกะ ขายได้กี่บาทครับ
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเนี่ยฮะท้อแท้ชีวิตจอดอยู่ข้างทางแล้วดูน้องหมาน่ารักเหลือเกิน
ค่ะ
หมาคู่ใจเป็นเพื่อนแท้ของพี่นนท์
อ๋อถ้าเราได้ถ้าเราให้เขามากเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งให้เรามากขึ้นค่ะ
แล้วรู้เลยว่าพี่นนท์เลี้ยงดีนะคะเพราะว่าน้องหมานี่ตัวกลมป๊อกเลย
ใช่
เลี้ยงดี
เนี่ยดูสิอาจจะมอมแมมนิดหน่อย
ปามปามเพื่อแสงว่าน่าให้น่ามีทัช
โอ้ยเราคนรักหมาเห็นแล้วใจละลายเลยลูกอย่ามาสบตาสิน่ารัก
น่ารักมากนะ
โอ้คลานด้วย
เอออ่ะลองฟังเสียงความในใจของพี่นนท์หน่อยฮะ
ไม่รู้ได้ลูกก็ว่าผู้หญิงหุ่นอ้วน
พี่นอนหลับอยู่เหรอ
ครับมาเขาพบ
ปามปามที่แสงว่าน่าให้น่า
ผมกระดุม
ขายแล้วเรียบร้อย
แล้วก็เลยมานั่งร้องไห้
โอ้ my god เรากลับมาที่ออฟฟิศอีกแล้ว
อยากกลับไปที่ไหนครับ
อยากกลับจะเลี้ยงเราครับ
กลับไปหาใครครับ
เจอลูก
ฟังแล้วก็
ค่ะ
คือน่าเห็นใจมากๆนะครับปรากฏมีคุณลักษณานะครับอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวบ้านแถวนั้นผ่านมาเจอนี่พี่ลักษณาขอบคุณมาก
Art room โอเค
ค่ะ
ให้ความช่วยเหลือซื้อข้าวซื้อน้ำผมมาเห็น
ปามปามอันนี้เป็นบ้านที่เราสามารถซื้อแล้วก็มาสร้างแล้วก็ขายเหมือนตะกี้ได้เลยนะ
เนี่ยนั่งร้องไห้อยู่ชั่วโมงแล้วก็เลย บอกว่ารถน้ำมันหมดไม่มีเงินกินข้าวถูกขโมยเงินไปอีกพี่ลักษณ ใจดีสุดๆฮะต้องชื่นชมนะ ซื้อข้าวมาให้นี่
เอาอัน
ซื้อน้ำมาให้
ถูกๆอ่ะ
ซื้อน้ำมันมาเติมให้อีก
โอ้ขอบพระคุณมาก
นี่ฮะพี่ลักษณาอายุห้าสิบสอง
มัน คือทุกคนมันมีฝั่งนี้ด้วยนะ
ก็ช่วยได้แค่ที่ช่วย ไม่รู้เป็นอะไรไม่เป็นไร
แต่ละอันเป็นล้านเลยเหรอ โอ้ยสิบาตาย
น้ำมันหมดก็ไปซื้อน้ำมันมาให้
โอ้ยสิบาตาย
เขาก็หมด
เป็นแสนหกแสนห้าสิบสามเส้นโอเคตามเต้น
เขาบอกเขายังไม่ได้กินข้าว
ตามเต้น
เขาก็เลยพกข้าวมาให้เขากินแล้วก็เอาน้ำมาให้
โอ้ขอบคุณมากเลย
คือทุกวันนี้สังคมเรามันยังเดินต่อไปได้ภายใต้ภาวะนี้เพราะว่าเรามีคนแบบพี่ลักษณาเนี่ยแหละค่ะ
อืม ถูกต้องฮะเนี่ยและคิดดูว่าถ้าพี่ลักษณาไม่มาเจออะ
เออ
ขยะคือเยอะแท้
หรือคนที่มาเจอปล่อยผ่านอ่ะพี่นนท์กับหมาของเขาเอาอะไรกินเนาะ
เออ หรืออ่ะผมไม่อยากมองในแง่ลบนะ มาขโมยมอเตอร์ไซค์เขาไปอีกอ่ะ
โอ้
ทำยังไงถูกไหมฮะเพราะว่าเงินก็ถูกขโมยไปแล้วอ่ะ
น้ำมันก็ไม่มี
เนี่ยเออเหลือกันอยู่หนึ่งคนหนึ่งตัวเนี่ยอ้าวหลังจากนี้พี่นนท์บอกว่าอ่ะพอได้ข้าวได้น้ำได้เงินพอเติมน้ำมันแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวจะกลับไปที่ฉะเชิงเทราหางานทำต่อไป
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยชีวิตคนเรานะ
หรือใคร
เคยสิปวดมือเลย
ประสงค์อยากจะให้งานพี่เขาเนาะ
นะ
ช่วยหนึ่งคนเนี่ยได้สองชีวิตเลยเนาะเจ้าขาวตาแป๋วๆอีกตัวนึงด้วยนะคะก็ประสานมาก็ได้นะคะจะได้ส่งความช่วยเหลือกันให้งานเนี่ยดีที่สุดก็จะได้เป็นการช่วยเหลือระยะยาวนะคะส่งกำลังใจให้นะหลายคนทุกวันนี้อย่างที่ออฟบอกว่าเวลาไม่มีเนี่ย
ครับ ครับ ถูกต้องฮะ อืม
มันหนักจริงๆแต่ว่าสิ่งที่มันยังพอมีอยู่คือน้ำใจจากเพื่อนร่วมสังคมที่เราต้องช่วยกัน
ครับ
จากช่วยน้องหมาช่วยคนข่าวนี้มาช่วยน้องแมวกันหน่อย
อ้าวเอาออกมาเล่นทำไมไม่แฟนผ้า
แมวมารวมตัวกันก่อนหน้านี้ประณามกันหนักมากกับคลิปนี้คุณผู้ชมคะแมวส้ม
เล็กหนีบยิ่งก็ไม่มีอยู่เอาหนีบไว้
นอนเล่นริมคลองของมันอยู่ดีๆ
เก็บ
ครับ
นะคะอยู่ๆมีวัยรุ่นสองคนเดินมาถึงเตะแมวตกคลองลงไปแบบนี้เลยค่ะ
จนในใจข้าว
โอเค นี่โอ้โหอย่างเยอะ
อ้าว
คุณผู้ชม
ใครสีเสื้อสวยนี่
เดี๋ยวนะ เออ
มันได้ด้วยเหรอ
แมวเนี่ยเขาก็นอนของเขาอยู่ดีๆหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไป
เนี่ยเก็บไปแล้วที่นี่ที่ที่หนีบอ่ะสองอันสามอัน
ทำร้ายอะไรด้วยไม่ใช่เหรอ เนี่ยเนี่ยดูอีกทีฮะ
เดินเตะแล้ว
เนี่ย เวลาหนีบเสื้อผ้าหาไม่มี
เห็นปุ๊บเนี่ยนะก็คือแมวตกน้ำนะคะแล้วสองคนนี้ก็เดินเลยไปเลย
คือไม่มีใครห้ามใคร
ไม่มีใครห้ามใครแล้วก็
เอาเป็นว่าสำหรับขอตัวลาไปก่อนนะคะ
พยายามจะบังเสียง เดิน
เออแต่ว่าเราจะมาต่อละครสั้นนี่หว่าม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 าต่อต่อต่อ
เตะแมวทำไม
ครับ
แต่รอบนี้ดูไลฟ์แพดแล้วกัน
นอนอยู่ริมคลองคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชุมชนคลองแม่ข่าตำบลผายางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ช่วงตีสองวันที่มิถุนายนที่ผ่านมา
เออ
เตะแมวตก
นี่ว่าช่องตัวเองนี่หว่า
กันออกไปสนุก
ใช่ใน iPad กับมือถือพี่มันคนละช่องกันนะคะ
ตกคลอง สาว ยี่สิบหกปีเตะ
เออละครสั้น
แมวค่ะ น้องอ่ะไม่ใช่แมวจรถ้าน้องเป็นแมวจรคุณก็เตะแมวแบบนี้ไม่ได้นี่
YouTube ละครสั้น Roblox นะ
อ้าว
หนูขึ้นมาได้แล้ว
นี่คือรอดแล้ว
ละครสั้น Roblox อันนี้แล้วกัน
ตะเกียกตะกายขึ้นมาเองด้วยนะ
แมวเก้าชีวิต
ใช่อยากรู้ไหมว่าน้องชื่ออะไรชื่อน้องโชคนะคะโชคของเราอายุสองขวบลูก
นี่คือเดา เดา
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
ถึงแฟนในอนาคตเหรอ ฉันเจอแต่ในละครสั้น
ที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเชียงใหม่อยู่แล้วนะคะคือบรรยากาศมัน
ค่ะ ต้องบ้าไปแล้วแน่เลย เป็นคนต่างชาติก็ไม่แปลก แต่แปลกตรงที่มีแฟนสองคน แต่ก็ช่างเถอะ ไปเล่นเกมดีกว่า
ก็จะไปเดินเที่ยวใครไปคลองแม่ข่าเนี่ยเจอเจ้าโชคเจ้าโชคนอนอยู่เนี่ยก็จะไปถ่ายรูปกับเขาเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของคลองแม่
นี่เธอ
นะคะ
คือว่า
ฉันขอเชิญเธอมาเข้ากลุ่มฉันได้ไหม
ไม่เคยสร้างปัญหา
ได้สิ กำลังเหงาอยู่เลย
นั้นฉันขอ
ได้ยินไหมคะ ถ้าไม่ได้ยินขอโทษด้วยนะ
ไม่รู้นะว่าแมว ไม่ใช่อ่ะ
นี่คือทะเลาะเสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ ฉันขอเชิญเพื่อนใหม่นะ
ไม่ลึกมากแล้ว
By three twenty-five at Alice Tulip eight.
มาเป็นเสียงมิกกี้เมาส์เลย
ตอนนี้น้องปลอดภัยแล้วนะคะ
สวัสดี ฉันชื่ออลิส อายุสิบแปด
สวัสดีฉันชื่อชานม อายุสิบเจ็ด
สวัสดีฉันชื่อฮารุ อายุสิบแปด
สวัสดีฉันชื่อหว่า อายุสิบแปด
Hello and my name Walid. I am nineteen years old.
สวัสดีฉันชื่อลูคัส อายุสิบเก้า
私の名前はオカルです。じゅうきゅうさいです。
こんにちは。私の名前は星子です。じゅうきゅうさいです。
ในนี้มีคนต่างชาติด้วยเหรอ
มีมีอังกฤษกับญี่ปุ่น
นอนก่อนไหมดึกมากแล้วด้วย
อันตรายไหมทางคุณมิ้งก็เลยโพสต์คลิปลงโซเชียลซะเลย
เฮ้ยไม่อันนี้มันช่างพี่นี่หว่า
แล้วก็อยากให้ผู้ก่อเหตุเนี่ย
อ้าว นี่ฉันตื่นเร็วไปเหรอเนี่ย ฉันนั่งฟังเพลงรอพวกเขาดีกว่า
จากที่เขาคุยกันเนี่ยเข้าใจว่าเป็นแรงงานต่างด้าวนะซึ่งที่ผ่านมาอันเนี้ยฝากเจ้าหน้าที่ด้วยเลยค่ะชาวบ้านที่คลองแม่ข่าเนี่ยบอกว่ามีแรงงานต่างด้าวมามั่วสุมส่งเสียงดังบริเวณทางเข้าสะพานคลองแม่ข่าสร้างความเดือดร้อนเป็นประจำบางกลุ่มพฤติกรรมอันธพาลหาเรื่องกลุ่มนักมวยที่เขามาเที่ยวตอนนั้นจำได้ไหมเป็นข่าวเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วจนเจ้าหน้าที่เขาก็มาตรวจสอบเข้ามาตรวจขันจนเรื่องเนี่ยมันเงียบไปได้สักพักหนึ่ง
อ้าวเรียนมานานแล้วเหรอ
ค่ะตอนนี้
Yes.
วัยรุ่น
อ้าว ไหนพูดอังกฤษได้ด้วย
กลับมาก่อเหตุอีกแล้วนะคะ
Yes, I can speak English and Japanese. But I want to be able to speak Thai too.
นายอยากพูดภาษาไทยได้เหรอ มันฟังดูง่ายนะ แต่พูดออกเสียงยากนะ
เอาตื่นกันแค่นี้เหรอ ต้องไปปลุกทุกคนแหละ
Everyone, I everyone, I everyone.
ฉันว่าฉันเริ่มชอบเสียงมิกกี้เมาส์แล้วล่ะ
จริงไหมไหม มันฟังแล้วจะขำห้าร้อยห้าสิบห้า
ด้วยนะอุตส่าห์ออกมาให้ข้อมูลนะคะส่วน
ฉันอยากให้เธอเปลี่ยนเสียง
การทำร้ายแมว
มิกกี้เมาส์เป็นอย่างอื่นนะ
ล่าสุดเรื่อง
หุบปากก็ผู้ชอบเสียงนี้
แล้วมีเรื่องอะไรเปล่าถึงได้เรียกพวกเรามา
ฉันไปเจอรุ่นน้องเก่าคนหนึ่ง อายุเท่าเท่าชานมเลย ฉันขอเชิญนะ ฉันมาจะได้มีเพื่อนอายุเท่าเท่ากัน
ดีๆก็โดนเตะ
three
โชคดีไป
By one seven.
你好，我叫白，今年十七岁。
Chinese people's voices are so cute.
แมวเก้าชีวิตรอดมาแล้วนะโชค
ไปเล่นนิเวศกันไหมค่ะ
คือมันก็ไม่ได้เข็ดไม่ได้กลัวอะไรนะ
วันแรกๆนี่คือเลยบอกเนาะ
แต่ว่าสองคนนี้
วันนี้เล่นสนุกมาก่อน ใช่ใช่ตอนที่อลิสล้มนี้โฮคารุกับโฮชิโกริมาช่วยสู้เลยนะ
近くにありますよ。
ปากแข็งหรือเปล่าถึงคนอื่นจะฟังไปออก
ใช้ว่าน้องได้หรือเปล่าไม่รู้
แต่ฉันฟังออก
พี่อลิสค่ะหนูเรื่องอยากคุยกันพี่พี่มาคุยส่วนตัวกับหนูหน่อยค่ะ
ที่เขาใหญ่เนี่ยช้างกับคนกับนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องอยู่ร่วมกันให้ได้
แล้วก็จริงๆแทบจะ
ว่ามันมีอะไร
คือมันไม่ปกติหรอกแต่มัน
คือคือ
ปกติ
คือ ไปแอบชอบพี่ฮารุตั้งแต่หนูเข้ามาแล้วค่ะ
มาเต็ม
หาอา
หลายเหตุการณ์
ไปอยากให้ช่วยสอนหนูจีบพี่เขาหน่อยค่ะ
นี่คือเต็นท์
และพี่ช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับหน่อยค่ะ
อึ้งมงมงมงได้ พี่จะช่วยหนูเอง
เย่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 ขอบคุณนะคะพี่สาวสุดสวย
ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มันเป็นจุด
มากันแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะเปิดเทอมแล้ว
เย่เย่
เราคงจะไม่ได้เจอกันสินะ
ขอโทษนะ
ลื้อแล้วฮะ
พวกเราทั้งหกก็อยู่โรงเรียนเดียวกันนะ เธอลืมไปแล้วหรอ
อ๋อใช่ลืม
เดินดุ่มๆพุ่งตรงไปที่เต็นท์
ผืนนายก็แก่เหมือนกัน
คือนักท่องเที่ยว
งั้นฉันขอตัวไปเก็บของนะ
จะไปไหนเหรอ
เปล่าฉันแค่ได้แลกเปลี่ยนกับโรงเรียนอื่น เลยต้องเก็บของย้ายสองวัน
งั้นพี่อลิสสู้สู้นะ
ฉันไปก่อนนะ วันหลังค่อยมาคุยกันใหม่
แต่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ มีข้าวของ
วันนี้เรามีนักเรียนแลกเปลี่ยนมาใหม่
เนี่ยน้องช้างก็
ที่จะมาอยู่ห้องของเราด้วย
สวัสดีฉันชื่ออลิสเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนของวันนี้
ถ้างั้นอลิสเชิญไปนั่งตรงข้างหมาครูค่ะผิดเสียงค่ะ
ถ้างั้นอลิสเชิญไปนั่งตรงข้างหมา
ครูค่ะนี่เสียงผู้ชายค่ะ
เปิดหน้าเอาเถอะกูขี้เกียจแก้แล้ว
เดินออกมาแบบนี้นะฮะอ้าว
ฉันไม่คิดเลยนะว่าอลิสจะได้มากับพวกเรา
ฉันก็เหมือนกัน นี่ยายอลิส ฉันขอเตือนเธออย่างหนึ่งนะ ฉันไม่อนุญาตให้เธอมายุ่งกับแฟนของฉัน
ใครหรือแฟนเธอ
โฮคารุ
私がいつあなたの彼女になったの？
นั้นสิ เขาไปเป็นแฟนเธอตอนไหน
เธอฟังเขาออกด้วยเหรอ
นิดหน่อยนะ
แต่ฉันก็ไม่อนุญาต เพราะเขาเป็นของฉัน
ต้องให้กูด่าใช่ไหมถึงจะจ
มึงอะมันอีเหี้ยอีสัตว์อีหมัดกากเกอีปากกระเบนน้ำจืดอีผังผืดปลาไหลไปไม่กลับอีหลับไม่ตื่นอีฟืนไม่มีอีผีซาตานอีร่างจังไรไปไม่จุกกุยกูรู้เป็นสีอีรู้อีซานตาคลอสเป็นเมนอีกุ้งเต้นเริงระบำอีผีดำกว่าคออีกระดออวตารอีปากปลาค้างปีอีแท็กซี่ไม่รับอีแดกตับไม่สุกอีสนุกเวลานอนอีหนอนอีขี้ควายอีม้าลายโดนช้างเย็ดอีเกี่ยวเป็ดด้วยนิ้วก้อยอีหมอยอยากโตกอีสะโพกสลาตายอีขี้ฟันแมงหวีอีรูหีสีส้มสดอีดมตดก่อนนอนอีหมาหอนตอนแต่งหน้าอีมัสคาร่าราคาถูกอีจมูกสไลเดอร์ที่หัวนมอีมีปมที่หัวคิ้ว ดาดองอีดอกทองสันดานไพ่อีจิตใจ
คลิปนี้มาจากไหนอะ
กับคน
TikTok เหรอ
ขับไล่อีจังไรไม่รักดีอีกะหรี่ไม่รักประเทศชาติ
แล้วนายไม่แคร์ใบหน้าที่กรอกไปมา
สมองหาปัญญาหดใจคดเคี้ยวจิกเลี้ยวลดสันดานจันไรสันดอน
เขาพูดไทยได้ไงวะ
ภาคราเก้าผิดหวัง นรกยังระอายสวรรค์ยังระอาโลกาก็ผลักไสไร้เหลียวแลหมายังไม่เหลียวมองแต่เพียงเรียไม่ชายตาเหมือนหมาเน่าที่เน่าเกินกว่าเชื้อโรคจะอยู่ได้ต้องอาศัยใต้พระสุธาไม่ให้ใครพบ
เดี๋ยวเธอจะได้ยินเสียงกรี๊ดในอีกสามสองหนึ่ง
อุ้ยแม่จ้าเสียงหนึ่งอยู่
ไหม
แก้วหูจะแตกมากกว่าแสบหู
นั้นพวกเราไปกินข้าวกัน
彼らが先に行きます。まずはトイレに行きたいです。
คือจุดนี้เนี่ยอยู่ใกล้มากอยู่ห่างจาก
If I miss this shot, I'm cheating on my girl.
ประมาณแค่สองกิโลเมตร สงสัยน้องจะหิวก็เลยมุดเข้าไปแบบนี้ถามเจ้าของร้านหน่อยนะคุณพลอยครับ
นี่วาลิสฉันถามนายหน่อยสิ นายคิดยังไงกับฉัน
Just friends.
นายคิดกับฉันแค่เพื่อนใช่ไหม นายคงไม่ได้คิดเหมือนกับฉันสินะ
What do you think about me?
ฉันชอบนาย ฉันอยากได้นายมาเป็นผัวฉัน แต่มันก็เป็นไปไม่ได้หรอก
เติมขนมหน้าร้านน้องก็อาจจะได้กลิ่นหอมไงแล้วก็คง
แล้วถ้ามันเป็นไปได้ล่ะ
บุกเข้ามาที่ร้านแบบนี้ลองฟังคุณพลอยว่าน้องเนี่ยกินอะไรไปบ้าง
มาแล้วเหรอ เจอพี่ชายฉันไหม เห็นเขาบอกว่าไปห้องน้ำนะ
何
แล้วไปไหนของเขาวะ มาแล้วนึกว่าไม่มาจะด่าสักหน่อย
ก็ลองด่าสิ
เอออันนี้นี่ฉันมีคลิปอะไรอะไรสนุกให้ดู โอ้โหพี่สาวหนูเก่งมาก
はい。はい、私の美しい娘はとても才能があります。
ええええ、私はどうですか？
私は自分の美しい娘を褒めるだけです。
พี่ฮารุเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าเปล่าพี่แค่เหม่อต้องไปเรียนคาบต่อไปแล้ว ฉันกลับมาแล้วโฮคารุไปก่อนนะ
น้องน่าจะหิวแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายใครด้วย ส่วนเรื่องค่าเสียหายเนี่ยขนมขนมที่เสียหายไป
นี่ลูคัสเย็นนี้มาหาฉันที่บ้านได้ปะ
ก็ได้
มาจ่ายแทนพลายเบี่ยงเล็กแปดร้อยบาทชดใช้แล้ว
อ้าวกลับมาแล้ว
ใช่
แล้วมามาทำอะไร
หนูเป็นคนให้เขามาเอง
แล้วไป
นายมองอะไร
ก็มองคนสวยงาม
อีกสองอาทิตย์หน้าเป็นวาเลนไทน์แล้ว ทุกคนก็อย่าลืมเอาดอกไม้มาด้วย
ดูท่าทางเธอจะตื่นเต้นนะ
แถมอก็
โอ้ยเจ็บเจ็บอย่าหยุด
เสียงอะไรนะ
ฉันก็ไม่รู้
อา
ฉันว่าฉันไปดูกว่าว่าเสียงอะไร
แล้วก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยทั้งคนทั้งช้างนะฮะแล้วก็ต้องย้ำกับนักท่องเที่ยวบางท่านที่อาจจะยังไม่เข้าใจธรรมชาติบริเวณนั้นนะ
วันนี้วันวาเลนไทน์แล้ว พวกเธอทุกคนมีคนที่ชอบไหม
แล้วก็อย่าไปทำร้าย
งั้นก่อนไปมาบอกความจริงกันดีกว่าว่าชอบใคร เธอก่อนไป ฉันชอบพี่ฮารุ แล้วฮารุล่ะ
ฉันชอบน้องไปหวานเจี๊ยบ
ส่วนฉันชอบพี่ไมค์ฉันก็ชอบชานมอ
หวานเจี๊ยบอีกคู่ แล้วเธอล่ะอลิสไม่มีคนที่ชอบหรอ ฉันยังไม่แน่ใจ
แปลว่ามี
ก็ใช่มั้งนะ
ถ้าพี่มีพี่ก็รีบไปบอกเขาก่อนที่พี่จะไม่ได้บอก
อืมอืมอืมงั้นพี่ไปบอกเขาก่อน
ฉันชอบพวกนายสองคนมานานแล้ว พวกนายสองคนมาเป็นแฟนฉันได้ปะ
ตามอะไรเนี่ย
เกมนี้มีสิอะไรเนี่ย สงสัยต้องสั่งสอนหน่อย เฮ้ย เธออย่ามาเกะกะได้ปะ อย่าสิ
ยายผีทำไม
นี่ปวดเป็นอย่างยุ่ง
ไม่จริงนะ
จริงครับ
โอ้ยกรีดไปถึงไหนนี่
คริสแสบกู
จริง ว่าแต่พวกนายพูดไทยได้แล้วหรอ
พวกเราสองคนฝึกพูดมาสองอาทิตย์แล้ว จริงหรอที่พวกเราเป็นผัวเธอ
อืม ฉันชอบพวกนายสองคนนะ เป็นแฟนฉันได้ไหม
ได้
อะโอ้
ฮันนี่เขาให้สุ่มอะไร สุ่ม Robux หรองั้นลองหน่อยดีกว่า ว่าด้วย infinity เลยหรอ ไปบอกแอร์ดีกว่า
At cute underscore air five.
I cute as a crazy I I cute cause you crazy
Underscore air five.
แท็กอะไรนักหนา
คือเราอยากจะถามว่าเธอได้ Robux เท่าไหร่
มีเยอะกว่าเธอแล้วกัน เราว่าเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ
อ้าว
แม่งกลิ่นสาบคนจนว่าไปแต่งตัวและ
อะไรของมันวะ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย งั้นไปเล่นเกมดีกว่า
เธอก็ไปแต่งตัวบ้างนี่
เข้ากลุ่มเราไหม เอาสิ งั้นเดี๋ยวเราไปถามเพื่อนก่อนนะ
ได้เลย
At all comma at all comma at all.
มีอะไรจะสาว
โอเคมากันครบแล้ว แกคือฉันไปเจอเพื่อนน่ะออฟบี้มาฉันขอเชิญเข้ากลุ่มแล้วนะ
เอาสิคนเยอะสนุกดี
แล้วแต่เลย
อืมอืม
At honey underscore twenty ad at sky underscore five five five.
สวัสดีทุกคนเราชื่อสกายนะ งั้นทุกคนมาแนะนำตัวให้สกายรู้จักกันดีกว่า โอเค งั้นเริ่มจากฉัน สวัสดีฉันชื่อฮันนี่
ดิฉันคูเปอร์
ผมแบงค์
ไขฉันจีน่านา
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ
มาแล้วจ้าทุกคน เอานี่แก
ยี่สิบใจตอบหัวใจสีแดงหัวใจสีแดง
เวิร์ด
เอานี่แก
พวกเธอรู้จักกันเหรอ
เอาไม่ต้องต่อเหรอ
มอไม่อะไม่รู้จักคนจน ทำไมพูดหมาหมาอย่างนี้ล่ะ
ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนก็ได้
ไม่ต้องกลับมาเลยนะ
พูดอะไรของเธอนะ
อืมอืมพูดอะไรก็หัดคิดบ้าง แล้วจะทำไม
พอพอ
มาครบแล้วก็ไปเล่นเกมกัน
ไปจ้า
อีเฟซไหม
โอเค
เอามาพร้อมกันเลย
เออแต่เธอแต่งตัวใหม่น่ารักขึ้นนะ
ทำอะไรกันเนาะคู่นี้
นั่นสิห้าร้อยห้าสิบห้า
ปะปะเปล่านะ
อีสกายมาคุยกับกูส่วนตัว
กูทำไรผิดวะ
รักดีวะอีสกาย
อะไรแอร์
เธอน่าอย่ามาแย่งคูเปอร์จองฉัน
เขาเป็นของเธอตอนไหน
เออก็อย่ามายุ่งแล้วกันไม่งั้นแกเจอดีแน่
อะไรของมัน
ทำไมสกายไปนานจัง
นั่นสิเริ่มเป็นห่วงแล้วนะ
คิดถึงฉันไหมคูเปอร์
เธอไม่อาจคิดถึงสกายมากกว่า
เอาจริงๆ อีสกอยนี่สวยกี่โมง สวยกว่ามั้งคะ
ถูกต้องเลย
พอได้แล้วนี่มันก็ดึกแล้วงั้นฉันไปนอนแล้ว
เออไปด้วย
งั้นกูก็ไปแล้วรำคาญอีหัวดำ
อ้าวอีนี่
ถึงสามสิบใจแล้วจะมาต่อนะ
อีกนั้นเราไปโทรส่วนตัวกันเถอะคูเปอร์
เธอไม่เอาเราไปแล้ว
นั้นไปด้วยดีกว่ารำคาญคนแถวนี้
เอาอะไรอีกเหลือแค่เราแล้วงั้นไปก็ได้
โทรหาสกายดีกว่า
มาหมีหรอ
มีอะไรหรือเปล่าคูเปอร์
เปล่าแค่คิดถึงนะคะสายได้ไหม
เอาสิ
ตื่นยัง
ลืมเราเข้ากลุ่มกันเถอะ
โอเค
เอามาแล้วเหรอ
มาเป็นผู้เสี่ยว
พวกฉันสองคนน่าจะไปหาข้าวกินกัน
ใช่งั้นไปแล้วนะ
พวกเราสองคนน่าจะเล่นเกมวันนี้แล้วเหมือนกัน
อีสกายไหนๆก็อยู่กันสองคนแหละคุยกันหน่อยสิ
มีอะไรหรอ
ก็หลายรอบแล้วนะกับคูเปอร์อะ
เขาก็ยังไม่มีแฟนสักหน่อย
แค่นี้ก็ดูไม่ออกเขาเป็นเหมือนฉัน ฉันไม่ไหวแล้วนะ
At cute underscore air at sky underscore five hundred fifty-five.
อิ่มมากเลยห้าร้อยห้าสิบห้า
เอ๊ะเดี๋ยวนะใครเตะสกายออก
เธอเตะออกเหรอแอร์
ไม่ใช่เรานะเพื่อนอยากออกเอง
มันมีหลักฐานนะแอร์ว่าเธอเตะออก
ก็มันอยู่ด้วยแล้วน่ารำคาญ
แต่เธอไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้น
แล้วจะทำไมแกเป็นแม่ฉันหรือไงพูดอะไรระวังปากด้วย
พอพอ
เออ ฉันว่ามันแปลกแปลกโทรหาฮันนี่ดีกว่า
เททำไมเททำไม
มีอะไรหรอ
ฉันรู้สึกว่า
ห้าสิบใจแล้วเดี๋ยวมาต่อ
รู้สึกว่า
ว่าอะไร
ก็ดูที่แอร์ทำสิเห็นแล้วมันน่าหงุดหงิดจริง
แล้วแกจะเอายังไง ฉันก็รู้สึกไม่ค่อยโอเค
ๆ เตะออกเหอะทนไม่ไหวแล้ว
โอเค
แบงค์นายไม่คิดว่ามันเกินไปหรอ
ฉันก็ไม่ค่อยชอบแอร์สักเท่าไหร่ตั้งแต่เข้ามาและ
นี่พวกนายคุยอะไรกันอยู่หรอ
ไม่มีอะไร
อืมอืมคือพวกฉันมีอะไรจะบอก
คือเราอยากเอาแอร์ออก
อ๋อเราเห็นด้วย
เอออีนี่หลายรอบแล้ว
เออเราเชียร์ให้เอาแอร์ออก
งั้นรอมันเข้ามาก่อน
คุยอะไรกันอยู่กันเพราะพร้อมหน้า
คือพวกเราจะให้แกออก
หาว่าไงนะ มึงมีสิทธิ์อะไรมาบอกกูออก
ก็ปากเป็นอย่างนี้ไง
ทำมาเป็นพูด มึงดีมากมั้ง กูทนมึงมานานแล้วนะไหนไหนก็จะออกแล
กูร่วมด้วย
ไปอบผ้าเหรอ
At honey underscore twenty. At cute.
ไปได้ก็ดีนะ
ดีแหละจะได้ไม่มีเสน่ห์ในกลุ่ม
ไปได้ก็ดี
แต่พวกแกสองคนดาจุใจมาก ห้าร้อยห้าสิบห้า
ฮันนี่เราขอคุยหน่อยส่วนตัว
อืออือว่าไงคูเปอร์
ถ้าคือเธอช่วยเอาสกายกลับมาได้ไหม
ฮันแน่ฉันว่าแล้วนายชอบสกายใช่ไหม
ดึงฉันไว้ใจเธอเลยบอก
ได้สิ เพิ่มเข้ามาแล้วขอเป็นแฟนเลยนะ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
มากันแล้วเหรอ
สวรรค์
อะไรของนายแดนสมัครจะร้องเพราะ
เดี๋ยวเถอะคือฉันว่า
ว่า
ฉันจะเพิ่มสกายเข้ามา แล้วเราเตรียมฟังข่าวดีเลยด้วย
ได้คิดถึงใจจะขาดแล้ว
ฉันว่ามีคนคิดถึงมากกว่าเธออีกนะ
เอาเธอจะเชิญก็เชิญ
At honey underscore
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครอยากดูไปดูต่อเอาเองนะคะ จากช่องน้องคนนี้เลย
มาแล้ว
ยินดีต้อนรับ
นี่คนเบี่ยวนะคะ นี่บ๊ายบาย